Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชาต้นเดือนมีนา2ตู้กันนะครับผมก็ ตู้แรกนะครับจะเป็นตู้ของ Mobile Suit 5 ดาวตัวใหม่นะครับผมส่วนตู้ที่2เนี่ยก็จะเป็นตู้ของ Co-op Unit นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตู้ของ Mobile Suit 5 ดาวกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ในรายละเอียดข่าวสารนะครับผมตู้นี้ก็มีการใส่ Mobile Suit 5 ดาวตัวใหม่เข้ามา 2 ตัวนะครับผมตัวแรกนะก็จะเป็นประเภทรอบด้าน Destiny Gundam นะครับ Wing of Light นะ มาคู่กับ Legend Gundam นะครับผมเป็น Mobile Suit Combine นั่นเองนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็น Mobile Suit 5 ดาวสายสนับสนุนนะครับ Zack Warrior Light Concert Version นะครับผมเป็น Mobile Suit Red Hell นั่นเองนะ โอเคเรามาดูกันนะครับผมในรายละเอียดเนี่ย รู้สึกว่าเขาปรับโปรโมชั่นมาใหม่แล้วนะครับตรงนี้นะก็คือ ผู้เล่นนะครับผมถ้าหากว่ากดเพชรครั้งที่1จนถึงครั้งที่6เนี่ยจะได้ตั๋วรางวัลมาอยู่ที่100ใบนะครับแต่เริ่มตั้งแต่ครั้งที่7จนถึงครั้งที่80เลยนะครับ80นี่คือเต็มแม็กแล้วนะ จะได้ตั๋วรางวัลมาที่200ใบนั่นเองนะครับผมก็จะมี2ขั้นนะครับในการได้ตั๋วรางวัลนั่นเองนะ โอเคต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะครับตู้นี้เขาบอกว่ามี Mobile Suit เข้ามาใหม่2ตัวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มี Mobile Suit เก่ามาให้เราได้ลุ้นกันอีกด้วยนะครับผม ก็จะเน้นไปในเรื่องของ สาย Destiny นะครับซีรีส์ Destiny นั่นเองนะที่จะออกมานะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเรากดเพชรทุกครั้งที่3นะครับนี่ตรงนี้นะ จะใช้เพชรในการกดแค่40เม็ดนะครับก็คือ 50% ไปเลยนะครับลดลงไปให้นะ โอเคต่อมามีอะไรอีกมีจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนะครับผมซึ่งในจำนวนขูดฉลากจะมีพิมพ์เขียวของ Mobile Suit ตัวใหม่หน้าตู้มาให้นะครับ เลื่อนลงมานะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นของตู้นี้นั่นเองนะกดเพชรครั้งที่1นะครับจะได้นักบินเสริมกิลเบิร์กมานะครับผมกดเพชรครั้งที่2นะก็จะได้นักบินเสริมทาเลียนะครับและก็ครั้งที่3เนี่ย จะไม่มีอะไรให้นะครับผมแค่เป็นโปรโมชั่น40เม็ดนะครับและครั้งที่4นะครับผมก็จะได้นักบินเสริมสเตลล่ามานะครับ และ ครั้งที่5นะครับผมครั้งที่5ก็จะได้นักบินเสริม Meer Cambell นะครับซึ่ง Meer Cambell คนนี้เป็นนักบินเสริมคนใหม่นะอันนี้นะครับผมเดี๋ยวทดกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีนะต่อมานะครับผมก็จะยิงยาวมาถึงครั้งที่20เลยนะครับผมซึ่งครั้งที่20เนี่ยจะมีตั๋วเลือก Mobile Suit 5ดาวมาให้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนะครับผมข้างล่างนะครับก็จะเป็นการ โปรโมชั่น Mobile Suit ตัวใหม่นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นคู่ combine นะครับผมแล้วก็ เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น แซกวอริเออร์นะครับนี่ตัวใหม่นะ โอเคถัดมานะครับผมก็จะเป็น Mobile Suit 5 ดาวที่เขาใส่เข้ามาในตู้ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็น Mobile Suit 5 ดาว ในซีรีส์ของ Destiny นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะโอเคมี combine ของ Strike Freedom แล้วก็ Infinity Justice อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เอาละเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรอีกไหมเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ก็เป็นการโฆษณาถ้าไม่ตายเลดเทลนะ โอเคครับผมเรามาอยู่ในส่วนของตั๋วเลือก Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมซึ่งตั๋วเนี้ยการที่เราจะได้มาก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่าจะต้องกดอยู่ที่ 20 ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งในนี้จะมีแค่ Mobile Suit ใหม่ 2 ตัวนะ Mobile Suit 5 ดาวใหม่ 2 ตัวนะครับผมก็เป็นการการันตีนะครับว่าผู้เล่นกดครบ 20 ครั้งเนี่ย คือได้แน่ๆ 1 ตัวนะครับก็คือตั๋วนะแล้วเราก็ไปเลือกกันเองนะครับผมว่าจะเอาตัวไหนเนาะ เรามาดูหน้าตาของนักบินเสริมคนใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะชื่อว่า Meer Cambell นะครับผม มีการจำกัดซีรีส์ที่คุณเธอจะใส่ได้นะครับก็คือซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny นะครับผมช่องเหรียญตาที่มีนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ช่องนะ 3 ช่องจะเป็นสีเหลืองนะครับผมก็จะบวกป้องกันบีมนะครับ100ทั้ง 3 ช่องเลยนะครับผม โอเคนะแล้วก็ต่อมานะครับ2ช่องที่เราจะต้องใส่เองเนี่ยจะเป็นการป้องกันวัตถุนะครับทั้ง2ช่องเลยนะบวก 20% นะครับผม โอเคแล้วก็จะเหลืออีก3ช่องใช่ไหม3ช่องนี้เราก็จะใส่เองนะครับเป็นช่องว่างนะส่วน BM นะครับผมตอนนี้คุณเธอก็ยังไม่มี BM อยู่นะครับ โอเค อ่ะเป็นการ ใส่นักบินเสริมในลักษณะเพิ่มพลังป้องกันนะครับผม ถ้ามาในลักษณะนี้นะผมคิดว่าน่าจะใส่กับแซกวอริเออร์คอนเสิร์ต น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ5ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5% นะครับผมส่วน4ดาวก็จะอยู่ที่ 8.5% ในหมวดของกลุ่มปกตินะครับโอเคพอเราเลื่อนลงมานะครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny เนี่ยอันนี้จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผมเป็น Mobile Suit Pick Up นะ ตัวใหม่นะครับจะอยู่ที่ 1% นะครับผมส่วนตัวเก่าจะอยู่ที่ 0.25% นั่นเองนะส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่ซีรีส์ Seed Destiny นะครับผมก็จะอยู่ที่ 0.02% นั่นเองนะครับเนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้นะก็ Mobile Suit 5ดาวนี่ถือว่ามีเยอะนะ ไหนดูแวบๆมีคู่ของบาบาทอสด้วยนะครับผม โอเคกลุ่มแน่นอนนะครับกลุ่มแน่นอนก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงนะครับผม5ดาวก็จะอยู่ที่ 3.5% เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตั๋วรางวัลนะครับผมตั๋วรางวัลก็ดาวม่วงจะราคาอยู่ที่250นะครับต่อ1ใบนะ จะชูโรงมาก็คือจะเป็นของ Seed Destiny นะครับในซีรีส์นี้นะครับผมแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆก็จะเป็น Mobile Suit 5 ดาวของซีรีส์อื่นๆนะครับก็มีให้แลกเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นนักบินเสริมนั่นเองนักบินเสริมก็ คิดว่าน่าจะมาเกือบทุกซีรีส์เลยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับโอเค ใบปลดช่องนะครับผมก็จะราคาอยู่ที่300นั่นเองนะก็ จะมีใบปลดช่องของ Mobile Suit ตัวใหม่ด้วยนะครับถัง EN นะก็จะมีถัง EN เฉพาะหุ่นด้วยนะครับผมเยอะแยะมากเลย อื่นๆนะครับก็จะมีแต่เหรียญตาเลเวล2นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตู้ Co-op Unit ใหม่ 2 ตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวของซีรีส์ Gundam Seed Destiny เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะสำหรับตู้นี้ ในหน้าข่าวสารของตู้นี้นะครับผมเขาระบุเลยว่าจะมี Co-op Unit นะครับ2ตัวใส่เข้ามาใหม่นะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกรุ๊ปนะครับผม เป็นสายประเภทโจมตีนะส่วนอีกตัวนะครับผมก็เป็น Co-op สายก่อกวน Sack Warrior นั่นเองนะครับผมและก็ในตู้นี้เขาบอกว่าจะมี Mobile Suit 5 ดาวอยู่ในนี้ด้วยนะตั้งแต่ช่วงเดือน 1 ปี 2021 นะครับจนถึงเดือน 2 ปี 2023 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาเกือบหมดเลยนะครับผมสำหรับ Mobile Suit 5 ดาวนะแต่ว่าบอกว่าเดือน 2 ปี 2023 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีตัว Combine อยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมโอเค แล้วก็มี Co-op Unit ตัวเก่านะครับผมอยู่ในตู้นี้ด้วยนั่นเองนะ Co-op Unit นะครับผมจะเพิ่มขึ้นเป็น 10% นะครับแล้วก็โปรโมชั่นของตู้นี้นะครับ จะมีเรื่องของการได้เหรียญตาอีเวนต์ของซีรีส์ Seed Destiny นะครับผม A New Fang นั่นเองนะก็กดเพชรครั้งที่1นะครับจะได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล4มานะกดเพชรครั้งที่3จะได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล5และกดเพชรครั้งที่5นะครับจะได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล6นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการได้ตั๋วรางวัลนะครับในตู้นี้เนี่ยคุณจะได้ตั๋วรางวัลอยู่ที่200ใบนะตั้งแต่กดครั้งที่1จนถึง80เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของตู้ Co-op Unit นะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะอย่างแรกที่ผมเห็นนะที่เขาบอกว่า 10% นะครับผมก็คือ Co-op Unit โดยรวมนะครับจะอยู่ที่ 10% นะครับผมส่วน Mobile Suit 5 ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 2% นั่นเองนะครับอ่ะกดมาที่หัวข้อกลุ่มแน่นอนนะจะได้เห็นชัดๆนะครับผมว่า หน้าตามันก็จะเหมือนเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมพอเราเลื่อนลงมานะครับตอนนี้ Co-op Unit ของเรานะจะมีทั้งหมดอยู่7ตัวแล้วนะครับ 7 ตัวนะ ไม่รวมกับแซกที่เขาแถมมาให้นะครับผมแซกในซีรีส์กันดั้มอันนั้นเขาแจกฟรีนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีมาให้อีกเมื่อไหร่นะครับ โอเค ต่อมานะครับผมจะเห็นว่า Co-op Unit ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 4% เลยนะครับผมก็ถือว่าให้มาเยอะนะแต่ว่า Co-op ตัวหนึ่งจะอยู่ที่ 0.4% นะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้รวมกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 10% นั่นเองนะ ส่วน Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมโอเค เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง Mobile Suit 5 ดาวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือมันจะมี New Gundam and Re Gundam Zeta มาด้วยนะครับผมเนี่ยมีมาให้นะ Unicorn Gundam and Banshee Noid อย่างเงี้ยคู่ combine มีนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่หวังว่ามันจะมีคู่ combine หรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะ Wing Gundam นะครับ and Gundam Death Scythe นะ ตัวนี้ผมอวย Gundam Death Scythe จริงๆนะครับผมเริ่มมาก็เป็นกำแพงเหล็กให้กับทั้งทีมเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจนะตัวนี้ผมก็ยังชอบอยู่ แต่ก็ไม่เคยกดได้นะครับ บ่นไปงั้นแหละนะครับผม แล้วก็มีกันดั้มบาวาทอสลูปัส and กูเชียนรีเบคฟูซิตี้อยู่นี่ด้วยนะครับผม โอ้ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับ Mobile Suit 5 ดาวนะครับ แต่ก็ให้มาอยู่ที่ 0.022% นะครับผม รวมกันแล้วก็อยู่ที่ 2% นั่นเองนะครับโอกาสก็ยังถือว่าน้อยนะครับผมสำหรับตู้นี้นะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตั๋วรางวัลของตู้ Co-op Unit นะครับนำทีมโดยดาวม่วงนั่นเองนะดาวม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 600 นะครับผมกดซื้อครั้งหนึ่งนะจะได้มาอยู่ที่ 3 ดวงเลยนะครับแล้วก็จะมีดาวม่วงของ Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมราคาอยู่ที่ 250 นั่นเองนะครับผมต่อมาก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับนักบินเสริมอันนี้ผมเชื่อว่ามาทุกซีรีส์นะราคาอยู่ที่ 200 นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นใบปลดช่องนะครับใบปลดช่องก็ราคาอยู่ที่ 300 นั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นถัง EN นะครับผมถัง EN เฉพาะหุ่นนะก็มีให้เลือกสรรกันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคงไม่ได้ซื้อกันหรอกนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอื่นๆก็จะเป็นเหรียญตานักบินเสริมเลเวล 2 นั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม2ตู้นี้ตู้ไหนน่ากดนะบอกได้เลยนะครับผมมันน่ากดกันทั้ง2ตู้เลยนะครับด้วยความที่มี Mobile Suit 5 ดาวตัวใหม่มานะครับแล้วก็มี Mobile Suit Co-op Unit ใหม่มาให้เราด้วยนะครับซึ่งมันจะแยกตู้กันนะ สำหรับผู้เล่นท่านไหนนะครับผมต้องการ Mobile Suit 5 ดาวนะครับก็ ผมอยากจะอวยในตู้ของ Mobile Suit 5 ดาวตัวใหม่นะครับเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการได้มากกว่านะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นที่กำลังมองหาตัวที่เป็น Co-op Unit นะครับผมก็มาที่ตู้ Co-op Unit เลยนะครับเพราะว่าเขาให้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผม แบบนี้นะครับก็ลองชั่งใจกันดูนะครับผมว่าอยากจะกดตู้ไหนนะครับสำหรับผู้เล่นเนาะ แต่โดยพื้นฐานแล้วนะก็คงจะต้องกดตู้ Mobile Suit 5 ดาวกันนะครับผมแล้วก็มีการการันตีด้วยนะถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยกดไปถึงครั้งที่20นะครับคือมันมีตัวเลือกมาให้นะอันนี้สามารถเลือกได้นะครับผมแล้วก็การกดครั้งที่5เนี่ยจะได้นักบินเสริมคนใหม่มาด้วยนะครับก็คือมี R เนาะ หน้าตาคุณเธอก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มี R นะฮะ ส่วน Co-op Unit นะครับผม Co-op Unit เนี่ย ถ้าหากว่ากดแล้วมันไม่ออกนะครับผมเราก็สามารถใช้ตั๋วรางวัลเนี่ยไปแลก ของอย่างอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าในตู้ของ Co-op Unit นะครับเขาไม่มีการลดเพชรนะไม่มีการลดราคานะครับผมต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะแต่ของตู้ Mobile Suit 5 ดาวเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือกดทุกๆครั้งที่3นะครับจะมีการลดเพชรในการกดด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่า Mobile Suit 5 ดาวนะครับเป็นตัวชี้วัดในการชนะเลยนะแต่ว่า Co-op Unit เนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ เน้นอยากให้สนใจใน Mobile Suit 5 ดาวมากกว่า Co-op นะครับผม โอเคนะครับถ้าหากว่าใครกดได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะทั้ง2ตู้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับผู้เล่นท่านอื่นจะได้มองเห็นด้วยกันนะโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ